อยู่ตรงนี้กับวง Zeal ครับ
สวัสดีครับ
อาคารนี้ชื่อว่าพิฆาตความไม่ดีที่ประจักษ์
อ่าได้กลับ ทำมาแบบตลกตลกเลยผมต้องก้มดูแล้ว
ท่าแพลงต้นท่าแพลงต้นเนี่ยท่าแพลงต้น
แพลงต้นสลอนนอนเงินสลอนนอนเงิน
แบ่งเป็นสองทีมนะครับ ทีมแทททูกับทีม Zeal
เพราะทีมชนะลงโทษได้เลยทำอะไรก็ได้
แบงค์
ผมที่สอนพวกพี่ไปเนี่ย ผมอาจจะต้องไปเรียนกับเขา
ไอ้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 
สวัสดีครับทุกคน Tattoo Colour TV กับออกบ้านบ้างเห๊อะ อยู่ตรงนี้กับวง Zeal ครับ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าเทปที่แล้วนะครับ ไปขึ้นเขาไปดูหมอกดูทะเลหมอกไปแม่ฮ่องสอนมาแล้ว รอบนี้มาที่บ้านของเขาเลย มาที่บ้านของหน่วย Zeal เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหมู่เกาะและทะเลไทยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ หรือหน่วย Zeal Zeal ตัวจริงส่งมาสี่คนนะครับอีกคนนึงเป็นไงคนนึงเป็นไง
ลำไส้ติดเชื้อ
โอเคโอเคพี่ชูวันนี้เป็นไงบ้างครับ อากาศดีไหมภาพ
อากาศดีภาพรวม happy
ข้อมูลเยอะด้วยพี่ชูเอาจริง
รู้เรื่องปูเยอะมีปูกี่ชนิดนะที่เรารู้จักมีปูอะไร
ปูหลายชนิด
มีปูอะไรบ้างมีปูอะไรบ้าง
มีปูแสม
อะไรล็อกไอ้เหี้ย
ไม่ปู blackhead ไปเลยพี่
ร้านนี้มาทำอะไรวันนี้เนี่ย
หลักๆเราจะมี สาม เรื่องแล้วกันคืออย่างแรกคือเราจะไปเรียนรู้ในสัตว์น้ำเนี่ยหมู่เกาะเนี่ยมีความรู้อะไรบ้างเราจะเดินเห็นเขียวๆได้ไหมฮะ
เรียนเลือกมาถูกกลุ่มแล้ว
เขียวๆนั่นคือสิ่งนั่นคืออาคารที่จะมีวิทยากรรอเราอยู่หลังจากเราเรียนรู้เสร็จปุ๊บนะฮะเห็นยอดเขาได้ไหมฮะ
โอ้
ก็คือเราจะไปเรียนรู้ในการถ่ายรูป landscape
อ๋อ นี่คนนี้เรียนมาเดมถามได้เลย
ถ่าย landscape แล้วเป้าหมายหลักของเราเลยไอเดียหลักของมันเลย
จุดสนใจของมันก็คือ landscape มันต้องอยู่ตรงท้ายบางกะปิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
อะไรอะไร
แล้วอะไรวะ
คมเลย
landscape ท้ายบางกะปิคืออะไร
ท้ายบางกะปิคืออะไรแฮปปี้แลนด์นะแฮปปี้แลนด์
อะไรเนี่ย
ยังมีอะไรกูต่อคุณรัฐครับ
จบปุ๊บเราเก็บภาพไว้เดี๋ยวส่งให้ทีมโปรดิวเซอร์แล้วพอตอนเสร็จจากเนี้ยเราจะไป camping กันตอน camping เนี่ยเราก็เหมือนว่าจะตอบคำถามกันที่เราเรียนรู้มาใครตอบคำถามได้มากที่สุด ถือว่าเป็นผู้ชนะมีสิทธิ์จะใช้ผู้แพ้ทำอะไรก็ได้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่ใช่แค่คะแนนในการตอบคำถามนะคะแนนถ่ายรูปสำคัญสุดอ่าและนี่คือเทปที่ทุกคนรอคอยฮะแทททูกับ Zeal ครับเจอกันในออกบ้านบ้างเหอะครับข้างบนครับผม
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ดิมช่วยด้วยไอ้ดิมช่วยด้วย
กับสโลว์ด้วยนะครับ Holy shit รับรับรับเลยครับรับเลย
เด่น
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ
พี่
แล้วเมื่อกี้เข้ามาก่อนเราไม่เราไม่ทักเขา
ไม่ทักพี่เมื่อกี้เข้ามาพี่เปิดตัวว่าอะไร
เปิดตัวว่า Holy shit เข้าดิ
ตอนนี้ก็อยู่อาคารหลังที่สามค่ะชื่อว่าอาคารใฝ่เรียนรู้ผู้ฉลาดนะคะพี่
โอ้ยถ้างั้นผมขอเอาคนนี้ออกก่อนเลย
ดูดูบูลลี่ดิ
น่าฉลาดสุดแล้ว
จะเป็นเกี่ยวกับผลสำรวจค่ะที่ทางคณะอาจารย์เนี่ยของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยได้ไปสำรวจที่เกาะช้างค่ะแล้วก็ได้นำผลสำรวจเนี่ยมาแสดงไว้ที่นี่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ค่ะอย่างตู้นี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างกับเกี่ยวกับไลเคนค่ะซึ่งไลเคนก็จะมี
หมาป่า
ไม่ไม่ไลเคน
ลักษณะคล้ายคลึงกับพืชค่ะแต่ว่าเขาจะมีสีสันที่ไร้สีสันค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีเขียวสีน้ำตาลค่ะที่อย่างบนเขาแห่งนี้ก็จะมีไลเคนอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะตามต้นไม้ค่ะ
ก็เป็นก็เป็นคนใต้ไลเคนไลเคนไลเคน
ไหลอยู่นี่
ไลเคน
ถามเรื่องนี่
ไปอันต่อไปเถอะ
ค่ะพอพี่เดินมาทางด้านนี้นะคะที่เราจำลองเป็นแผ่นไม้ก็คือจะเป็นการจำลองผืนป่าโกงกลางค่ะหรือว่าป่าคนทำนะคะก็
ตำรวจจับไหมครับอย่างนี้
ทำไมฮะ
มันโกงกลางฮะ
อ๋อไม่ได้โกงกินอย่างนั้น
ครับผม
ค่ะอย่างป่าอันนี้ที่เราสร้างก็คือที่เกาะแสมสารแล้วก็บริเวณด้านล่างตรงสะพานวอล์กเวย์ค่ะก็คือเป็นป่าที่เราทำขึ้นมา
โหทำเหมือนมากเลยนะฮะ
ของจริงของจริง
ของจริงก็เขาบอกทำขึ้นมาเอง
ก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับผลสำรวจโลกชายฝั่งค่ะพี่ก็ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของแพลงก์ตอนนะคะซึ่งถ้าแบ่งแยกกันแล้วก็แพลงก์ตอนเนี่ยก็จะแบ่งแยกได้อีกทั้งสองกลุ่มค่ะไม่ว่าจะเป็นแพลงก์ตอนพืชและก็แพลงก์ตอนสัตว์ค่ะ
แพลงก์ตอนครับผม
ทำท่าแพลงทำท่าแพลงก์ตอนท่าแพลงก์ตอนเนี่ยท่าแพลงก์ตอน
แพลงก์ตอนสลอนนอนเงินสลอนนอนเงิน
ไม่รู้เรื่องเลยดิม
นี่มาเลยชีวิตเธอแมงงองแง่งไงเพลงนี้ไง
พี่ชูอยู่ห่างๆพี่เขาดีกว่า
ค่ะส่วนทางด้านนี้ค่ะพี่ก็จะเป็นสาหร่ายค่ะสาหร่ายในประเทศไทยเนี่ยก็จะจำแนกได้หลักๆเลยก็คือสี่ชนิด
เถ้าแก่น้อยกับเอ่อเป็น
มาชิตะ
โดดครับโดดครับ
อย่างตู้แรกก็จะเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินค่ะตู้ที่สองก็จะเป็นสาหร่ายสีเขียวตู้ที่สามก็จะเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลค่ะแล้วก็ในตู้ที่สี่ก็จะเป็นสาหร่ายสีแดงค่ะ
แต่ที่ที่เห็นบ่อยๆคือนี้ป่ะ
ที่เห็นบ่อยๆจะเป็นสาหร่ายสีเขียวค่ะ
ก็ที่เรากินไง
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อาคารเรียนรู้เกี่ยวกับทะเลไทย
อ่าสวัสดีพี่ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
จุดสังเกตชื่ออาคาร
อาคารนี้ชื่อว่าพิฆาตความไม่ดีที่ประจักษ์
อ่าได้ครับ
เดี๋ยวด้านนี้เลยจะเป็นวิกฤตทะเลไทยนะคะ
ด้านนี้ด้านนี้จะเป็นของน้ำทะเลเปลี่ยนสี เคยไปเที่ยวบางแสนไหมน้ำทะเลเปลี่ยนสีแพลงก์ตอนบูมแพลงก์ตอนบูมก็คือที่มันเป็นสีฟ้าๆค่ะ เกิดจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เขาแบบขยายพันธุ์แล้วมันตายทำให้น้ำทะเลเปลี่ยนสี
ก็คือพอแพลงก์ตอนตายเนี่ยก็เหมือนกับขาดออกซิเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะบริเวณ
ผิวน้ำ
ผิวน้ำ
ธรรมชาติเขาซ่อมตัวเองยังไงครับ
ธรรมชาติอาจจะซ่อมตรงนี้ไม่ได้เราต้องเป็นคนดูแล
ใช่ค่ะ
อ๋อมันเกิดจากมนุษย์
เกิดจากขยะด้วยแล้วก็พวกที่ทิ้งขยะลงทะเลซะส่วนใหญ่
พี่ชูช่วยได้พี่ชูช่วยได้ทำยังไงให้ให้ธรรมชาติสดชื่น
เราก็ไม่ต้องใช้อะไรที่มันเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นพลาสติก
มันใช้อะไรได้บ้าง
อย่างแก้วเนี่ยแก้วพลาสติกไง
แก้วพลาสติกไม่ได้
เราต้องใช้แก้วอะไร
แก้วกระดาษ
นี่ คามืออยู่เนี่ย ให้โอกาสหน่อยส่งใหม่ดิ ถ้าเกิดเราไม่ใช้แก้วพลาสติกอ่ะเราควรจะใช้แก้วอะไรฮะ
แก้วซิลดิครับผมโอ้ แก้วเก็บความสุขของซิลดิครับผม
แก้วนี้มันสามารถนำมาใช้ซ้ำได้
ใช้ซ้ำได้ครับ
ใช้ซ้ำใช้ต่อใช้ใหม่ ขยะล้นทะเลก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาฬนะคะที่เขาสำลอกขยะออกมาก็เนื่องจากหนึ่งน้ำมือมนุษย์
ครับ
สองส่วนใหญ่โรงงานที่อยู่บริเวณชายฝั่งอ่ะเขาจะทิ้งพวกของเน่าเสียลงทะเล
ไม่ใช่ผมแน่นอนบ้านผมแยกขยะครับผม
ไม่ใช่บ้านผมแน่นอนบ้านผมไม่ใช่โรงงาน
ไม่ใช่บ้านผมแน่นอน
เพราะอะไรครับ
บ้านผมมีประวาน
ขยะที่พบมากที่สุดในประเทศไทยคืออะไรรู้ไหมคะ
นี่ครับ
ขยะพลาสติกถ้าเป็นโดยรวมนะคะแล้วถ้าเกิดแยกออกมาก็จะเป็นสามอย่างเลยก็จะมี
โอ้ยดิม
ค่ะอันดับหนึ่งเลยคือถุงพลาสติกค่ะแล้วก็เป็นพวกขวดน้ำดื่มแล้วก็พวกขวดพลาสติกต่างๆนะคะแล้วก็ด้านนี้ที่ย่อยสลายไม่ได้เลย ย่อยสลายไม่ได้เลยก็คือโฟมนะคะแล้วก็ที่ยาวนานมากที่สุดคืออะไรคะ
ยาวนานที่สุดคือขวดแก้ว
ใช่แล้วนั่นแหละ
อ๋อ
ขวดแก้วเนี่ยทิ้งไว้ล้านปีเลยก้นบุหรี่เนี่ยห้าปีแต่สมมติถุงเนี่ยยี่สิบปี
ยี่สิบปี
มันลอยอยู่นั้น
แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ถึงสองสามปีนะ
พี่ชูห้าไง
ห้าปีเหรอ
ห้าสี่สามสอง
เราจะไปความรู้ด้านนี้นะคะ
ทำมาแบบตลกตลกเลยผมต้องก้มดูแล้ว
เมื่อกี้กล้องไม่ตัดไม่ทันอะไร
เลยอ่ะพี่ส่งหน่อยพี่ส่ง
อ่ะสำหรับส่วนทางนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้โอ้ โอ้ โอ้
พี่เอาใหม่ยังไม่ดัง
ไม่ดังไม่ดังไปไปบอก พี อาร์ โปรโมท
อันนี้จะเป็นน้ำมันเอ้ยไม่ใช่น้ำมันอ่ะน้ำมัน
เนี่ยเห็นไหม
มันเป็น
ขยะ
ขยะพลาสติก
มันเป็นขยะพลาสติกที่มากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เป็นอันดับหกของโลก
ไมโครพลาสติกเป็นไงพี่เป๊กไมโครพลาสติก
เหรอ
เอาไปเลย
เอาเพลงมาด้วยดิ
ครับไมโครพลาสติกครับ
เป็นไงนะ
เอาไมโครพลาสติกเป็นไง
เอาไปเลยพอแล้ว
ส่
งซะด้วย
เหนื่อย
เราจะอธิษฐานอะไรกันเหรอจ๊ะ
อะยังไงนะฮะไมโครพลาสติก
จุดอ่อนจากการ
เป็น ขยะไมโครพลาสติกที่มันเป็นเม็ดเล็กที่เขาเอามาสครับหน้า
สครับ
อ่าที่เม็ดสครับ
จะทำทุกๆอย่าง
โอ้ยไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้
ก็คือว่ามันเป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่าคือพอมันผ่านการจะย่อยสลายมันก็เลยย่อยตัวเองเป็นไมโครซึ่งมันจะย่อยยากขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
มันก็เลยตกค้างซึมอยู่ตามน้ำทะเลอย่างนี้ไปหมดเลย
อ่าที่เห็น
มันแทรกอยู่ใน
ทราย
อ่ามันแทรกอยู่ในเนื้อทรายอยู่ในอะไรเลย
ซึ่งเป็นอันดับเท่าไหร่นะฮะอันดับ
อันดับหกของโลกครับ
ของโลก
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลยถุงพลาสติกนะอันดับสองคือขวดพลาสติกโอเคครับตอนนี้อาคารนี้จบแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปที่จุดชมวิวและไปเรียนถ่ายรูปกับแอดหมีครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะฮะเริ่มมาเขาเรียกว่าหนึ่งในสิบละเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนยังร่างกายแข็งแรงฟิตกันอยู่นะฮะ
โอ้ยนี่เด็กก็ถึงแล้ว
เป็นยังไงไหมครับพี่ชู
กูเชื่อมึงแต่แรก
คนเหนื่อย
เชื่อมึงแต่แรกก็ดีแล้วครับพี่
ข้างบนส่งเสียงแห่งความสุขมาแล้วเสียงเขามีความสุขมากพี่เคนถอดเสื้อแล้วตอนนี้
แต่ไม่เป็นไรพี่ยังนำจั๊มอยู่ตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับเราขึ้นมาถึงจุดชมวิวที่อาคารห้าแห่งนี้แล้วครับผม
สูงสุดสูงสุด
เออทำไมพี่ถึงขึ้นมาด้วยตอนแรกบอกจะไม่ไหว
แต่ว่ามันทนทนความ
อะไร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 
มันทนความสวยงามไม่ไหวไม่อยากเห็นด้วยตาตัวเอง
เอางี้ถ้าวิวสวยอย่างนี้เราทำอะไรกันดีฮะ
ชมวิว
เฮ้ยวิวสวย
วิวสวยจังเลย
วิวสวยจังเลย
เล่นใหญ่และไอ้เหี้ย
เราจะต้องมาเรียนถ่ายรูป
ตกใจนึกว่าลงให้เร็วที่สุด
กับบุคคลคนหนึ่งเขาเคยแฮชแท็กตัวเองเวลาเขาถ่ายรูปเขาจะแฮชแท็กว่าช่างภาพที่เก่งที่สุดในประเทศไทย
เขามีศักดิ์ศรีเป็นรองประธานสมาคมไม่หล่อแต่หยิ่ง
ขอต้อนรับน้องหมีจากสมาคมไม่หล่อแต่หยิง
ต้องให้เก่งที่สุดในประเทศไทย
สวัสดีครับผมหมีควายไม่หล่อแต่หญิงครับผม
เรียกสั้นๆว่าควายได้ไหมฮะ
แล้วแล้วพี่เควันนี้ผมเตรียมความรู้มาง่ายๆ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยใช้โทรศัพท์ถ่ายที่ผมจะมาสอนเนี่ยคือเรื่องของกฎสามส่วนก็คือเก้าช่องโทรศัพท์ทุกคนเนี่ยจะเปิดกิจได้
กดเก้าช่องไงพี่ชูไม่รู้เหรอ
เก้าสมทองไงครับ
คือง่ายๆเวลาเราเปิดกิจเก้าช่องขึ้นมาเนี่ย
อยากรู้เหมือนกันว่าเราสอนกันในร่มไม่ได้วะ
ไม่ได้
เฮ้ยเออนึกออกแล้ว
มันจะมองไม่เห็น
เพราะว่ามันมองไม่เห็นเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นไหม
มองจอไม่เห็น
มองจอไม่เห็น
ขอบคุณครับพี่เป๊ก
ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้มันสามารถแบ่งได้เป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งสมมุติว่าเราอยากให้ความสำคัญกับท้องฟ้าเราให้ท้องฟ้าเนี่ย
สองส่วน
เป็นสองส่วนแล้วให้พื้นดินเป็นหนึ่ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะพี่พี่ตรงมา
ตรงอีกแล้ว
ผมรู้สึกว่าถ้าพี่ตรงไม่สำคัญเนี่ยผมเอาไว้แค่ตรงนี้พอวิวก็จะสำคัญกว่าพี่ตรงแล้ว ประมาณนี้
ถ้าถ้าไม่ให้ความสำคัญตรงเลยอ่ะ
เอาออก
ก็เอาออก
ไปจากวง
เดี๋ยวทุกคนเนี่ยถ่ายรูปมาแล้วอยากส่งรูปแบบไหนก็ส่งได้เลยไม่บังคับเรื่องแต่งไม่แต่ง
ไปทำได้หมด
ใช่ถ้าถ้าคิดว่าสวยแล้วจบหลังกล้องแล้วก็ส่งรูปนั้นได้เลย
ลงเขามาแรงเหลือ
บรรยากาศดูดิ
อย่างชิล
บรรยากาศดีมากตรงนี้มันมันคือตรงไหนฮะ
คืออู่ตะเภาครับผมชื่อว่า Slow Life Camping นะฮะวันนี้ผ่านวิทยากรให้ความรู้มาแล้วกติกาคือเดี๋ยวต้องมาตอบคำถามรูปที่เราถ่ายไว้ส่งให้โปรดิวเซอร์และกรรมการตัดสินไว้แล้ว
อยากดูเลย
เก็บไว้แล้วผมอะรู้ว่ากรรมการตัดสินแล้วแต่ผมไม่รู้ผลนะตอบคำถามให้ได้กันก่อนแล้วมาลุ้นว่ารูปถ่ายใครชนะ
ตอบคำถามได้ข้อละกี่คะแนนครับ
หนึ่งคะแนน
ถ้าชนะรูปถ่ายได้กี่คะแนน
หนึ่งร้อยคะแนน ข้าวนัวกดกอเลย อ๋อมีห้าคำถามใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าแบ่งเป็นสองทีมนะครับทีมแทททูกับทีมซิล
อ๋อลืมออกไปเพราะทีมชนะลงโทษได้เลยทำอะไรก็ได้
ข้อแรกครับใครต่อไปนี้ช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทะเลไทย
ไม่ใช่พี่ชูแน่
หนึ่งดิมพาแฟนไปเที่ยวป่าโกงกางครับสอง
โอ้โห
ตงพาครอบครัวไปปลูกปะการังครับสามเป๊กตกปลาแล้วปล่อยกลับสู่ธรรมชาติครับ โอเคเดี๋ยวผมนับห้า สี่ สาม สองชูแล้วค่อยอธิบายว่าตอบข้อนี้เพราะอะไรนะครับห้า สี่ สาม สองมาครับ
คำถามมันง่ายไปปะวะ ปะการังเรารู้สึกว่ามันก็คือเกี่ยวกับทะเลแน่นอน
เพราะปะการังมันเป็น
เป็น สัตว์มีพืช
เฮ้ยเอาไม่ผิดนะสัตว์ที่มีพืชมาเกาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ตรงตอบข้อสองเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าผมเป็นคนอนุรักษ์ธรรมชาติอยู่แล้วครับแค่ได้ยินชื่อผมก็ต้องเลือกแล้ว
ไอ้หล่อหล่อหล่อมีอยู่ด้วยกันกี่แบบมีอยู่ด้วยกันกี่แบบ
แบบผสมเทียม หรือว่าจะเอาไว้ในท่อ พี วี ซี หรือว่าจะเอาไว้ในซีเมนต์
แก้ปะการังแก้วอะไรอ่ะ
อุ้ยแก้วดูแบบ
แก้วกระดาษเลยครับ
โอ้ยใช้มันทิ้งไง
เอามาฝากเขาหน่อยมามา
มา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 มีมาให้นะครับสำหรับแทททูที่รักครับผม
อันนี้เขาเรียกแก้วเก็บอะไรนะฮะ
เก็บความเย็นที่ได้นิดเดียวแต่เก็บความสุขได้มากมายครับผม
แปลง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 
ต้องถือเสื้อเลย
เออสร้อยอ่ะ
นี่อันนี้เป็นอันหนึ่งอันนี้
นี่ dog tag นี่ dog tag ยี่สิบปี Zeal แล้วนะ
พี่เปิดขวด
ใช่
มีเหมือนกัน
LINE Shop มันก็ at Zeal Rock Band หรือว่าตอนนี้ TikTok ก็ Zeal Rock Band มันแบบส่งฟรีด้วยตอนนี้
อุ้ยส่งฟรี
อู้แล้วถ้าใครเล่น TikTok นะ สามารถเอาไปช่วยขายได้ด้วย คุณได้ค่าคอมราคาเท่าไหร่ไปดูเอาไปดูเอาไปดูเอา
อ่ะยังไงนะคำตอบถูกไหม
เอาเอาเชี่ยเรื่องคำตอบไปเลย
ไทยอินไปแล้วออกคำตอบถูกต้องครับ
เบอร์สองเบอร์สอง
ข้อหนึ่งกับข้อสามเป็นการเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อนุรักษ์โดยตรงใช่ไหม
ใช่ครับผมโอเคครับมาต่อกันที่ข้อสองครับผมข้อสองนี่จะเป็นเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางทะเลนะครับปรากฏการณ์ทางทะเลข้อใดไม่ได้เกิดจาก ภาวะโลกร้อนครับ
ปรากฏคัง
ปรากฏการณ์
น้ำทะเลเปลี่ยนสีข้อที่หนึ่ง
สองปะการังฟอกขาวครับสามระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น
น้ำทะเลจืด
มีด้วยเหรอช้อยเนี้ย
หลวงพ่อ
หลวงปู่ทวด
โอ้ยแม่แพ้กู
นี่เราตอบหลวงปู่ทวดได้
เราไม่ตอบหลวงปู่ทวด
ไม่สี่ก็สามอ่ะ
มีแต่มีแค่สามอัน
โอเคได้แล้ว
พร้อมนะครับ
พี่ชูจิบ
มีการลังเลทั้งสองทีมแต่ก็เลือกข้อหนึ่ง
ปะการังฟอกขาวเนี่ยมันเกี่ยวกับ
อุณหภูมิที่สูงขึ้น
ที่ไม่เลือกข้อสามเนี่ยเพราะมองว่าถ้าอยู่ในภาวะโลกร้อนแล้วมันจะทำให้ธารน้ำแข็งพวกขั้วโลกเหนือเนี่ยน้ำแข็งมันจะละลายและทำให้น้ำ
ทานน้ำแข็งเป็นยังไงทานน้ำแข็ง
นี่ครับ
ฟังซิลก็ผมว่ามันเกิดจากการที่ผมตัด choice ออกก่อนเฮ้ยทำไมเหมือนวะ พี่เคนตอบข้อสองแต่ว่าผิดเราก็เลยไม่ได้เอาเราก็เลยเอาข้อที่หนึ่งเพราะว่าพี่เป๊กจำได้ว่าเป็นข้อที่หนึ่ง
ตอบข้อหนึ่งน้ำทะเลเปลี่ยนสีทั้งคู่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คำอธิบายคือเกิดจากแพลงก์ตอนเพิ่มมากขึ้นพอน้ำเสียส่วนข้อสองและสามนั้นก็เกิดจากภาวะโลกร้อนปกติครับผม
พอตอนแรกผมไปตีว่าก็ภาวะโลกร้อนแม่งก็เกิดจากคนทำ
สาเหตุจากขยะมากกว่า มากกว่าโลกร้อน
ขยะ
เมื่อกี้ที่พี่ชูบอกว่าอะไรนะน้ำน้ำเลยนะน้ำน้ำ
น้ำร้อนปลาเป็นครับผม
น้ำเย็น
ปลาตายครับผม
แค่นี้เลย
เมื่อกี้มีเกริ่นถึงขยะไปแล้ว คำถามในข้อนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับขยะครับขยะในทะเลมาจากที่ใดมากที่สุดหนึ่งนักท่องเที่ยวครับสองแม่น้ำสามยานพาหนะหรือเรืออะไรพวกนี้ครับ
แล้วถ้านักท่องเที่ยวล่องแม่น้ำมาล่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวทิ้งขยะในแม่น้ำแล้วขยะในแม่น้ำมันไหลลงทะเลถือเป็นนักท่องเที่ยวไหม
ไม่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 เพราะมันไม่ได้มาเที่ยวที่ทะเลไงครับจำอ่านคำถามไม่
แต่ถ้าเกิดว่าเขา
จำไม่ใช่ตรง
ถ้าเขาล่อลงจากปากน้ำสู่ปากการมาฮะ
อ่าเขาเที่ยวอันนี้เที่ยว
เที่ยวเลย
อันไหนดีวะ
ใช้ยังตรง
ครับผมพร้อมนะครับชูครับอ่าคราวนี้ตอบไม่ตรงกันแล้ว
ไม่มีคนผิดคนถูกหรือเปล่าไม่รู้
เท่าที่เคยแบบไปไปถามอ่ะ
เท่าที่เคยทำ
ที่เคยถามถามเคยไปบางแสนแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยทำไมมีช่วงหนึ่งที่แบบบางแสนมันจะขยะมันเยอะ สุดท้ายแล้วว่ามันไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยวมันเป็นแบบขยะที่มันพัดมาจาก
มันถูกไหลลมมันถูกไหลกันมาจากชุมชนจากผู้คนที่อยู่ตามริมน้ำ
ผมเลือกข้อหนึ่งเพราะว่าผมไม่อยากเลือกข้อสองตามธงซิลสิ่งที่พี่เป๊กเจออาจจะมีแค่บางแสนแต่ว่าเราหมายถึงขยะทั่วทั้งทะเลในประเทศไทยพวกแม่น้ำแม่กลองอะไรพวกนี้เขามีจุดกองขยะก่อนปล่อยน้ำลงสู่ทะเล ใช่ไหม
มันเกิดจากนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นมนุษย์ทั้งนั้น
ซึ่งข้อที่ถูกนั่นก็คือข้อที่สองแม่น้ำครับ โดยแต่ละปีเนี่ยมีขยะพลาสติกจำนวนมากไหลลงมาทะเลในลักษณะของแพขยะจากแม่น้ำครับเดี๋ยวนี้แต่ละสถานที่อ่ะเขามักจะรณรงค์ให้ไม่ไม่ทิ้งขยะอะไรกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ไม่รู้เลยเนี่ยคือคนจากครัวเรือนทางบ้าน
แสดงว่าเกิดจากคนจริงๆแต่ว่านักท่องเที่ยวมันเป็นกลุ่มเล็กๆแต่มันเกิดจากพฤติกรรมของคนทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแค่ส่วนเล็ก
ๆจริงๆแล้วก็มันเป็นผลกระทบที่พวกเรานี่แหละที่ทำกันเองมันก็คือเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลองแหละมันก็เริ่มได้ง่ายอ่ะเริ่มจากเริ่มจาก
เริ่มจากตัวเรา
เริ่มจากตัวเรานี่แหละและทีเนี้ยพอมันมันเป็นผลกระทบที่มันมาจากมนุษย์เนี่ยมันก็ไปสู่สัตว์ด้วย
คุยให้นักท่องเที่ยวรู้เรื่องเลยเป็นภาษาอังกฤษยังไงพี่ชู
อ่าพี่ชูก็ The farm is dream
ครับผม This is
อ่าไปไป
ไปต่อเลยไปต่อเลยดีกว่า
ข้อที่สี่แล้วครับข้อใดคือวิธีการลดการใช้พลาสติกครับข้อหนึ่งรัฐนำกลับมาใช้ใหม่ครับเคนใช้ของคนอื่นครับ
เฮ้ยก็ได้ดีก็ได้
จั๊มเก็บทิ้งเป็นประจำครับ
มันถือว่าไม่ได้ยากเลย
ก็คือเคนใช้ของคนอื่นนั่นเอง
เดี๋ยวกูจะใช้กอง เดี๋ยวก่อน
มาพร้อมนะครับ
พี่ชูไป
มา โอเคข้อหนึ่งทั้งคู่ซึ่งเป็นคำตอบที่ไปเร็วเลยถูกต้องครับผมเพราะอันเนี้ยคืออยากอธิบายเฉยว่าอันเนี้ยมันจะเรียกว่ากฎ สาม อาร์ กู้โลกครับ
มีอะไร
ผมรู้ผมรู้เรา reduce reuse recycle ครับ
ถูกต้องครับผม
คุณได้สิทธิ์อยู่ในวงต่อครับ
ของใช้หรืออะไรต่างๆบางอย่างในปัจจุบันมันก็หลีกหนีไม่พ้นอย่างเช่นอ่าเวลาเราออกกล่องเงี้ยเรามีช้อนถึงแม้จะเป็นกล่องกระดาษก็จริงแต่ส่วนใหญ่ช้อนก็เป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือใช้
เลิกออกกองไปเลย
ใช่
ก็คือว่าหาหาสิ่งที่มันใช้ทดแทนและใช้ซ้ำได้
ใช่ครับผมอย่างเช่น
แก้ว
เฮ้ยแบงค์
คือแน่นอนเราเลี่ยงพลาสติกไม่ได้ถ้าเกิดว่าต้องใช้มันต้องใช้ซ้ำ
อย่าคิดแค่สะดวก
ต้องคิดยังไงบ้าง
เมื่อกี้ที่พี่อธิบายโคตรน่าสนใจเลย
โคตรดีอยู่แล้วใช่ป่ะ
จริงๆผมชอบมาก
คิดให้มันสะเดา
ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายข้อนี้เป็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายทางทะเลเกี่ยวกับประมงอะไรอย่างนี้นะครับ
พี่ตรงขนาดดิ
เอาแล้วระหว่างนี้ก็คิดบทลงโทษไปก็ได้นะครับเพราะคำถามมันก็ไม่ได้ยาก
เฮ้ยเป็น
อะไรอ่ะ
จะหัว
สามอาสามอาเล่นอาที่สามนะ
เจียเจียอะไรเหี้ย
อาเจียนอาเจียน
คำถามข้อสุดท้ายครับข้อใดไม่ใช่การทำประมงผิดกฎหมายหนึ่งใช้ระเบิดจับปลาครับ
โอ้โหเลย
ปลูกบ้านในป่าชายเลนครับและสามตกปลาบนเรือนแพครับ
มันไม่ได้ยากข้อนี้
ข้อนี้คือพนันกันด้วยถ้าตอบผิดคือออกจากวงการดนตรีไปเลย
จริงจังไป
ผมทำอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ
มึงกลัวเปล่าไอ้เหี้ย
พร้อมจะตอบแล้วใช่ไหมฮะ
พร้อมแล้วครับผม
เอาสิตรงพร้อมอยู่แล้วมา
ไป
พร้อมนะครับมาครับ
สามครับผม
ข้อสามเหมือนกัน
อ๋อได้งี้ก็โอเคแล้วไงเราก็ชนะ ข้อสุดท้ายถ้าแพ้ถ้าผิดเราก็ชนะอยู่ดี
หมายถึงตอบข้อสามครับ
ข้อหนึ่งระเบิดก็ชัดเจน ข้อสองป่าโกงกางปลูกต้นปลูกบ้านไม่ได้ข้อสามทำบ่อยเงี้ยตกปลาบนเรือนแพตกได้ครับ
จริงๆแล้วไอ้ท่าแพเนี่ย
ครับ
อยู่เชียงใหม่
ประตูท่าแพ
ประตูท่าแพ
กูหมายถึงแพที่มัน
แพตกปลาเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในเขตที่ที่เขาห้ามอ่ะอันนั้นไม่ผิด
ก็ไม่ผิดอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมครับคำอธิบายก็คือ
เฮียต้องยิง paper shoot
คือการ
ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ป่าโกงกางปลูกบ้านไม่ได้
ถือว่าเป็นการบุกรุกครับข้อหนึ่งนี่หนักเลยใช้ระเบิด
แต่เมื่อกี้พี่ชูสกิดบอกว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งแล้วที่เขาสั่งตอนจอยดีว่าห้ามไว้ว่าใจเย็นพี่
พี่ชูเขาคุ้นเคยกับเรื่องระเบิดถังขี้
การระเบิดปลาเนี่ยมันทำลายระบบนิเวศ
ใช่เพราะมันไปโดนอย่างอื่นด้วย
ใช่แล้วก็หรือว่าบุกรุกป่าโกงกางอะไรเงี้ยพื้นที่ป่าชายเลนก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์อื่นเราไม่ควรจะเบียดเบียนอะไรเลยดีกว่าที่ผ่านมาไม่ว่า generation ไหนก็ตามครับสิ่งที่เราทำมันเบียดเบียนทุกชีวิตอยู่แล้ว
ถูกต้องจริงๆอ่ะไอ้ detail อ่ะที่เราพูดพูดไปหรือเล่นคำถามไปไม่ต้องจำทั้งหมดนะแค่เปลี่ยน mindset
นี่เข้าโค้ด
โค้ดทราบเลยโค้ดทราบเลย
มันคือไม่มันไม่ต้องจำว่าพลาสติกอะไรทั้งนั้นจำสั้นๆว่าอะไรก็ตามที่เบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเอง
เบียดเบียน
อย่าทำ
เบียดเบียนชีวิตอื่นๆด้วย
อย่าทำ
สรุปคะแนนในการตอบคำถามฝั่งพี่ๆวงซิลชนะครับผม
เอาอะไรดีนะ
ยังยังเขาต้องตัดสินรูปอีกนะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้วัดสมองฝั่งความจำความเรียนรู้อันนี้วัดฝั่งศิลปะอ่า
แล้วเมื่อกี้อาจารย์เขาให้เทคนิคไงเรื่องเก้าช่องเลยนะ
จะมีการว่าให้ความสำคัญของช่อง
ความสำคัญใช่มาที่พี่ให้ความเห็นว่ามีช่องอะไรบ้างนะ
ช่องเก้าการ์ตูนได้มีน้าต่อยเซมเบ้ครับผม
ผมว่าเชิญอาจารย์พี่รัฐเชิญต้องเชิญอาจารย์มาเลย
ขอเชิญอาจารย์ฮะให้ที่หนึ่งที่สองที่สามไงป่ะ
ไม่ที่เดียว
ที่หนึ่ง
ที่เดียวอันเดียว
ที่หนึ่งคือ
ร้อยคะแนน
ร้อยคะแนนขวัญใจเนี่ยเขาไม่มีคะแนนแต่ขวัญใจอาจารย์
อ่ารูปที่ชนะนะครับ คือรูปนี้ครับผม
ว้าว
depth ในการถ่ายการวางองค์ประกอบเนี่ยมันไม่เหมือนใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเลยมันเหมือนแทบจะเป็นกล้องแบบ compact ถ่ายแล้วคือตามที่เรียน
ที่เรียนมาเลย
แถมยังขายของได้อีกแก้วแก้วเก็บความสุขได้อีก
รูปนี้รูปของใครฮะ
ผมครับยังไม่ได้ขายของนะแต่อยากให้ทุกคนใช้สิ่งที่นำมา reuse ได้
แต่จริงๆต้องบอกว่ามันก็มีใบที่สวยอีกหลายใบอย่างอะไรอย่างนี้ก็คือก็คือโหด
อีกแบบ
โหดกันมากๆอันนี้อันนี้ของใครครับ
อ๋อผมครับ
นะ
เฮ้ยสวย
นี่อ๋อต้องเป็นทะเลสีดำ
ไม่ใช่นั้น
สีด
มีอีกรางวัลหนึ่งคือขวัญใจช่างภาพคือผมเห็นงานแล้วไม่ตรงคอนเซปต์แต่ผมประทับใจประทับใจส่วนตัวงั้นก็คือใบนี้ครับผม บอกแล้วคือใบเนี้ยอะไรที่สอนไปไม่ฟังเลย แต่อย่างน้อยผมชอบความมั่นใจของเขาผมเห็นแววอย่างน้อย
เห็นแววเขา
ความกล้าผมที่สอนพวกพี่ไปเนี่ยผมอาจจะต้องไปเรียนกับเขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ชูใส่ขยะแล้ว
กูอยาก
สรุปผลวันนี้เป็นฝั่งพี่พี่วง Zeal ชนะ
รุ่นใหญ่ของจริงเขามองมุมมองขาดแต่ที่ชื่อชื่อภาพชื่ออะไรนะพี่เยิ้ม ชื่อภาพว่าเยิ้ม
ผมบอกบทลงโทษไปเลยได้ไหมล่ะแค่ช่วยเก็บขยะตรงพื้นที่ที่เรามาถ่ายอ่ะให้มันเป็นประโยชน์
เนี่ยมึงเก็บตัวนี้ไปอะเกินกิโลแน่นอน
เก็บขยะ
เอาเลยต้องเก็บขยะในหาดนี้ให้ได้หนึ่งกิโล
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหนึ่งกิโลเอาแค่พื้นที่ที่เรามารบกวนเขา
ครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้ามารบกวนสถานที่นะฮะก็ขอบคุณนะฮะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหมู่เกาะและทะเลไทยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ และที่นี่ครับผม Slow Life Camping ครับ
เย้ ผมอยากขอบคุณอีกอย่างได้ไหมครับอยากขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้เราได้มาถ่ายตรงนี้ครับผม
และที่สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าไม่มีชมรมคนปล่อยวางครับขอบคุณมากครับ
สำหรับชมรมคนปล่อยวางนะครับใครที่อยากติดตามนะครับก็มีทั้งช่องทาง Facebook Twitter IG ในเว็บไซต์มีครบหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็นชมรมที่อยากให้ทุกคนทำแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับผมที่สิ่งที่แบบว่าคนอย่างเราหรือใครก็ตามที่ทำได้วันนี้สนุกสนานมากขอบคุณพี่ Zeal ครั้งนึงนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour ที วี ด้วยนะครับและเหมือนจะกล่าวว่าวง Zeal ก็จะมี channel ขึ้นมาเหมือนกัน
ทุกแพลตฟอร์ม
ครับผม
Zeal Rock Band ครับ
เย้
เจอกันแน่
ชื่อเดียว
ใช่ใช่เข้าไปกดติดตามกันไว้ก่อน
เก็บเลยครับผม
ไม่ใช่ขนาดนั้นครับ
เก็บครับเก็บครับ
ครับครับ
รักโลกครับ
ดูให้มันดีๆนะเรามาทำงานก็เก็บให้มันเรียบร้อย
มึงเก็บเก้าอี้แตกก่อนละเสียสภาพมึงมาเก็บวงแตกด้วย
ไม่แตกไอ้เหี้ย
พี่ฮะขอถุงดำครับ
นู่นๆเลยตอนนี้เขาต้องการถุงแล้ว
น้ำยังหลงเหลืออยู่
อันนี้คือ station นะ
station หลัก
station หลักนะ
ถ่ายตรงนี้เลย
ถ่ายทำตรงนู้น
ลงก็ไม่ได้
กล้องตรงนี้ แต่ก็อันนี้อันนี้รกสุดเพราะว่ามันคือ station ของเรา
เขาบอกให้เคลียร์ต้องเคลียร์นะครับ
มันน่าเป็นแบบเราสั่ง Zeal ถึงจะมันนะเออเว้ย
โอเค
อันนี้ของของใครของตรงเลยของใครอันนี้อ๋ออันนี้ของพี่ชู อันนี้ของตรง
เออ
เมื่อกี้ดี
เฮ้ยมึงทำอะไรระวังหน่อย
ยังไม่ไปเดินพี่ยังไม่ช็อต
อ๋อไม่ไปเดือนไม่ช็อต
ครับพี่
เก่งมาก